และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนดังๆ ในวงการพระเครื่องและวงการสายมู เคยชีวิตพลิกฟื้นเมื่อมากราบขอพร รูปหล่อหลวงปู่หน้าอุโบสถมหาอุด วัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรี เพราะเขารู้ดีว่าหลวงปู่นั้นเมตตาต่อลูกศิษย์เพียงใด เพราะคำกล่าววาจาสิทธิ์ของท่านยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ด้วยมีประจักษ์พยานมากมาย หลวงปู่เอี่ยมนั้นท่านมีเมตตากับลูกศิษย์มากๆ สมัยที่ท่านอยู่ ใครมีเรื่องทุกข์ร้อนอันใดก็จะมาหาท่านให้ผ่อนคลาย ช่วยได้ทุกเรื่อง เว้นก็แต่เรื่องสุดวิสัยจริงๆ ที่เกิดจากผลแห่งกรรม ทุกคนล้วนหนีมันไม่พ้น ถึงขนาดคนชาวปากเกร็ดต้องบอกลูกหลานสืบต่อกันมาว่า ถ้ามีเหตุทุกข์ร้อนอันใด ให้นึกถึงหลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่นี้คือผู้มีวาจาสิทธิ์ หากเปล่งวาจาคำใด ย่อมมีผลต่อทุกสรรพสิ่ง อย่าว่าแต่ภูตผีปีศาจเลย ขนาดเทวดายังกลัวเกรง หากผู้ใดที่จะคิดทำร้ายลูกศิษย์ท่านแล้วก็ จะต้องเห็นดีกัน ขณะที่ช่วงเวลาที่ท่านกำลังจะมรณภาพ ท่านได้สั่งเสียคำสุดท้ายว่า หากมีเหตุทุกข์ร้อนอันใดเกิดขึ้น ให้นึกถึงเรา